ชื่นชมสมโภชรัตนโกสินทร์ บำรุงรักษาท้องถิ่นให้เจริญและสะอาด รักษากายใจอย่าให้ขาดคุณธรรมความดี มีวินัยเคร่งครัด สืบทอดวัฒนธรรมของชาติ
ไปดูวันนี้ พรุ่งนี้อาจไม่ทัน
ยางวาโก้ชุดชั้นในเพื่อวัยสาว
เปิดแล้วห้องอาหารรถแห่งที่ 4 ในบริเวณเกาะนก ปากทางเข้าสวนสยาม บรรยากาศร่มรื่นแบบไทยๆ รสชาติอาหารคงเดิม เช่นรสคลองประปา รสมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และรสถนนพัฒนาการ จำไว้ว่ารับประทานอาหารนอกบ้านครั้งใด ตรงไปร้านรถ ใกล้ที่ไหน ไปที่นั่นท่านจะไม่ผิดหวัง
ดิฉันวาสนาสิทธิเวชกำลังยืนอยู่บนภูเขาสูงถึง 6,000 ฟุต เป็นที่ตั้งของโรงแรมเคนติ้งในประเทศมาเลเซียค่ะ สถานที่ตากอากาศสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัว เพียง1 ชั่วโมงโดยทางรถยนต์จากกัวลาลัมเปอร์ หรือ 15 นาทีจากสนามบินสุบัง ด้วยบริการเฮลิคอปเตอร์ของเราที่จะประทับใจท่านไปตลอดชีวิต ติดต่อสอบถามและจองห้องพักได้ที่ TV Air Booking โทรศัพท์โทร 353813-7
ห้องอาหารอู่ทองใกล้สะพานพระราม 6 ฝั่งพระนคร เปิดบริการแล้ว อาหารถูกปาก ถูกใจ บรรยากาศแบบไทยๆ เชิญไปที่อู่ทองสิคะ
จะสู้ชนะยูนิเกม เกมท้าสมอง ท้าทายคุณทุกขั้นตอน ยูนิเกม ซื้อถุงเท้ายูนิซ็อกแบบใดก็ได้ 3 คู่ พร้อมเงิน 15 บาท วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ ยูนิเกมจากยูนิซ็อก
เรสตาคือที่นอนชนิดประหยัดมีคุณภาพสูง สวยงามเกินราคา ใช้ผ้าจากเบลเยียม มีหลายชนิดหลายแบบทั้งฟองน้ำและสปริงตามความต้องการ เรสตาที่นอนปรับอากาศ นอนสบายคลายความเครียด เรสตาเพิ่มคุณค่าให้การพักผ่อน รับประกันคุณภาพนานถึง 5 ปี บริษัทไทยคอนติเนนตัลแมทเทรสจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย
Kloster Beer. The young drink for everyone. You'll love the taste. It's so refreshing. Kloster Beer. You've got the taste of the good life. Happiness you can drink.
คลอสเตอร์ ความสุขที่คุณดื่มได้
Thank you, folks. Thanks for being here.
วาสนาสิทธิเวชกำลังยืนอยู่บนภูเขาสูงถึง 6,000 ฟุต เป็นที่ตั้งของโรงแรมเกนติ้งในประเทศมาเลเซียค่ะ สถานที่ตากอากาศสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัว เพียง1 ชั่วโมงโดยทางรถยนต์จากกัวลาลัมเปอร์ หรือ 15 นาทีจากสนามบินสุบัง ด้วยบริการเฮลิคอปเตอร์ของเราที่จะประทับใจท่านไปตลอดชีวิต ติดต่อสอบถามและจองห้องพักได้ที่ TV Air Booking โทรศัพท์โทร 353813-7
ภัตตาคารเจ้าพระยาสะดวกทุกประการสำหรับการรับประทานอาหาร มีห้องปรับอากาศ ลานธรรมชาติ ห้องจัดงานเลี้ยงทุกขนาด ห้องดนตรี และห้องนพเก้าสำหรับการแสดงศิลปะของไทย ห้องดนตรีมีนักร้อง รุ่งฤดีแพ่งผ่องใส ดาวใจไพจิตร โฉมฉายอรุณฉาน จิตราพรบุญยขันธ์ เทพเทียนชัย มีอาหารบุฟเฟ่ทุกกลางวัน วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ ภัตตาคารเจ้าพระยาโทรศัพท์ 4 โทร 4 41 โทรโทร 4 โทร 4 7543 บุญเสริมถาวรกูลดำเนินงาน
เพื่อร่วมสมโภช 200 ปีรัตนโกสินทร์และฉลองสหพัฒน์ครบรอบ 40 ปี ทุนการศึกษาเปาบุญจิ้นประจำปี 2525 จึงเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษถึง 1 ล้านบาท จัดมอบเป็นทุนอุปกรณ์การศึกษาแก่โรงเรียนทั่วประเทศไปแล้ว 500,000 บาท ส่วนเงินทุนการศึกษาอีก 500,000 บาท ที่มอบแก่นักเรียนทั่วประเทศ ยังคงเปิดรับสมัครจนถึง 31 กรกฎาคม 2525 ติดต่อรายละเอียดได้จากโรงเรียนทุกแห่ง หรือที่บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัด
เรสตาคือที่นอนชนิดประหยัดมีคุณภาพสูง สวยงามเกินราคา ใช้ผ้าจากเบลเยียม มีหลายชนิดหลายแบบทั้งฟองน้ำและสปริงตามความต้องการ เรสตาที่นอนปรับอากาศ นอนสบายคลายความเครียด เรสตาเพิ่มคุณค่าให้การพักผ่อน รับประกันคุณภาพนานถึง 5 ปี บริษัทไทยคอนติเนนตัลแมทเทรสจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย
เปิดแล้วห้องอาหารรถแห่งที่ 4 ในบริเวณเกาะนก ปากทางเข้าสวนสยาม บรรยากาศร่มรื่นแบบไทยๆ รสชาติอาหารคงเดิม เช่นรสคลองประปา รสมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และรสถนนพัฒนาการ จำไว้ว่ารับประทานอาหารนอกบ้านครั้งใด ตรงไปร้านรถ ใกล้ที่ไหน ไปที่นั่นท่านจะไม่ผิดหวัง
ผมสปายแพนครับ อยากเห็นตัวผมละสิ ผมหล่อไหมนี่แหละสปายแพนตัวจริงละ เคล็ดลับในการล่องหนของผมเหรอ ปากกาสปายแพนนี่ไงปากกาสปายแพนใช้หัวหนึ่งเขียนล่องหน แล้วใช้อีกหัวหนึ่งฝนคืนสภาพอ๋อโอ หนูๆรีบบอกคุณแม่ซื้อรองเท้านักเรียนแพนสิครับ แล้วรับแถมปากกาสปายแพนมูลค่า 20 บาทฟรีหนึ่งด้าม เริ่มตั้งแต่วันนี้หมดเขต 30 มิถุนายน 2525
ฉันวาสนาสิทธิเวชกำลังยืนอยู่บนภูเขาสูงถึง
สวม
6,000 ฟุต เป็นที่ตั้งของโรงแรมเกนติ้งในประเทศมาเลเซียค่ะ สถานที่ตากอากาศสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัว เพียง1 ชั่วโมงโดยทางรถยนต์จากกัวลาลัมเปอร์ หรือ 15 นาทีจากสนามบินสุบัง ด้วยบริการเฮลิคอปเตอร์ของเราที่จะประทับใจท่านไปตลอดชีวิต ติดต่อสอบถามและจองห้องพักได้ที่ TV Air Booking โทรศัพท์โทร 353813-7
Ladies and gentlemen, Miss Barbi Benton. Hi, Barbie.
Kloster Beer. The young drink for everyone. You'll love the taste. It's so refreshing. Kloster Beer. You've got the taste of the good life. Happiness you can drink.
คลอสเตอร์ ความสุขที่คุณดื่มได้
ดิฉันวาสนาสิทธิเวชกำลังยืนอยู่บนภูเขาสูงถึง 6,000 ฟุต เป็นที่ตั้งของโรงแรมเกนติ้งในประเทศมาเลเซียค่ะ สถานที่ตากอากาศสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัว เพียง1 ชั่วโมงโดยทางรถยนต์จากกัวลาลัมเปอร์ หรือ 15 นาทีจากสนามบินสุบัง ด้วยบริการเฮลิคอปเตอร์ของเราที่จะประทับใจท่านไปตลอดชีวิต ติดต่อสอบถามและจองห้องพักได้ที่ TV Air Booking โทรศัพท์โทร 353813-7
เพื่อร่วมสมโภช 200 ปีรัตนโกสินทร์และฉลองสหพัฒน์ครบรอบ 40 ปี ทุนการศึกษาเปาบุญจิ้นประจำปี 2525 จึงเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษถึง 1 ล้านบาท จัดมอบเป็นทุนอุปกรณ์การศึกษาแก่โรงเรียนทั่วประเทศไปแล้ว 500,000 บาท ส่วนเงินทุนการศึกษาอีก 500,000 บาท ที่มอบแก่นักเรียนทั่วประเทศ ยังคงเปิดรับสมัครจนถึง 31 กรกฎาคม 2525 ติดต่อรายละเอียดได้จากโรงเรียนทุกแห่ง หรือที่บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัด
เปิดแล้วห้องอาหารรถแห่งที่ 4 ในบริเวณเกาะนก ปากทางเข้าสวนสยาม บรรยากาศร่มรื่นแบบไทยๆ รสชาติอาหารคงเดิม เช่นรสคลองประปา รสมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และรสถนนพัฒนาการ จำไว้ว่ารับประทานอาหารนอกบ้านครั้งใด ตรงไปร้านรถ ใกล้ที่ไหน ไปที่นั่นท่านจะไม่ผิดหวัง
เรสตาคือที่นอนชนิดประหยัดมีคุณภาพสูง สวยงามเกินราคา ใช้ผ้าจากเบลเยียม มีหลายชนิดหลายแบบทั้งฟองน้ำและสปริงตามความต้องการ เรสตาที่นอนปรับอากาศ นอนสบายคลายความเครียด เรสตาเพิ่มคุณค่าให้การพักผ่อน รับประกันคุณภาพนานถึง 5 ปี บริษัทไทยคอนติเนนตัลแมทเทรสจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย
ชนะคนอื่นหรือจะสู้ชนะยูนิเกม เกมท้าสมอง ท้าทายคุณทุกขั้นตอนยูนิเกม ซื้อถุงเท้ายูนิซ็อกแบบใดก็ได้ 3 คู่ พร้อมเงิน 15 บาท วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ยูนิเกมจากยูนิซ็อก
ห้องอาหารอู่ทองใกล้สะพานพระราม 6 ฝั่งพระนคร เปิดบริการแล้ว อาหารถูกปาก ถูกใจ บรรยากาศแบบไทยๆ เชิญไปที่อู่ทองสิคะ
วาสนาสิทธิเวชกำลังยืนอยู่บนภูเขาสูงถึง 6,000 ฟุต เป็นที่ตั้งของโรงแรมเคนติ้งในประเทศมาเลเซียค่ะ สถานที่ตากอากาศสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัว เพียง1 ชั่วโมงโดยทางรถยนต์จากกัวลาลัมเปอร์ หรือ 15 นาทีจากสนามบินสุบัง ด้วยบริการเฮลิคอปเตอร์ของเราที่จะประทับใจท่านไปตลอดชีวิต ติดต่อสอบถามและจองห้องพักได้ที่ TV Air Booking โทรศัพท์โทร 353813-7